ถ้าหากว่าตัวคุณเองเข้าใจตัวเอง คุณก็จะรับมือได้ดีมากขึ้น และคนใกล้ตัวถ้าหากว่าเข้าใจนะคะ ว่าอาการต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน จะได้ไม่ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ อารมณ์ของผู้หญิงเปลี่ยนแปลงได้บ่อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนนะคะ ช่วงก่อนมีประจำเดือน อาการ PMS ก็ทำให้อารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่าย บางคนร้องไห้โดยไม่รู้สาเหตุ บางคนก็ขี้หงุดหงิด หรือบางคนนะคะ ช่วงมีประจำเดือนไม่เคยมีอาการแบบนี้เลย แต่อยู่ดีๆนะคะ ก็รู้สึกว่ากินไม่ได้ นอนไม่หลับ หงุดหงิด เข้าหน้าใครก็ไม่ได้ สามีลูกเข้าใกล้ก็ไม่ได้ เรากำลังเป็นวัยทองหรือเปล่า ในคลิปนี้นะคะ เรามาฟังกันนะคะว่าอาการหรือสัญญาณอะไรบ้างนะคะ ที่สังเกตได้ง่ายๆ ว่าเรากำลังเริ่มเข้าสู่วัยทอง และสิ่งนี้นะคะ เป็นสิ่งที่เราสาวควรจะทราบเพื่อเตรียมตัวรับมือกับวัยทองค่ะ อาการวัยทองไม่จำเป็นต้องรุนแรงทุกคน ถ้าหากว่าเราทราบแล้วรับมือได้ทันค่ะ วัยทองหรือวัยหมดประจำเดือนนะคะ ก็คือภาวะการเปลี่ยนแปลงของผู้หญิงทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจค่ะ สาเหตุสำคัญก็เกิดจากการที่รังไข่นะคะ หยุดผลิตไข่ทำให้ร่างกายนะคะ ขาดฮอร์โมนเพศ ช่วงอายุนะคะที่เข้าสู่วัยทองนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 45-55 ปีค่ะ ซึ่งก่อนที่จะเข้าสู่วัยทองนะคะ ร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้า นั่นก็คือประจำเดือนเริ่มคลาดเคลื่อนนะคะ หรือมาแบบกระปิดกระปอยค่ะและถ้าหากว่าประจำเดือนนะคะ ขาดหายไปติดต่อกันนานเกิน 1 ปี นั่นแสดงว่าคุณเข้าสู่วัยทองอย่างสมบูรณ์ค่ะ ซึ่งผู้หญิงบางคนนะคะ เมื่อเข้าสู่วัยทองนะคะ อาจจะไม่มีอาการอะไรเลยก็ได้ หรือบางคนนะคะ มีอาการเพียงเล็กน้อย แล้วก็เป็นอยู่ไม่นานค่ะ แต่สำหรับผู้หญิงบางคนนะคะ อาการวัยทองนั้นอาจจะรุนแรงมากค่ะ ถึงขั้นรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันค่ะถ้าหากว่ามีอาการถึงขั้นนี้นะคะ อันนี้ต้องปรึกษาแพทย์ วิธีสังเกตอาการเข้าสู่วัยทอง 1 นะคะ ก็คือเรื่องอารมณ์ค่ะ อาจจะมีอารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย จนบางครั้งเนี่ยควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ บ่อยครั้งนะคะ ที่รู้สึกว่ามีความเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ที่รวดเร็ว เดี๋ยวหงุดหงิด เดี๋ยวน้อยใจ หรือโมโหขึ้นมาแบบไม่มีสาเหตุค่ะส่งผลให้ควบคุมอารมณ์ได้ยากนะคะ และบางคนนะคะอาจมีความเครียด บางคนอาจเกิดภาวะซึมเศร้า ซึ่งอาการต่างๆเหล่านี้นะคะ เกิดขึ้นเนื่องจากฮอร์โมนในร่างกายลดลงค่ะ 2 นะคะ มีอาการร้อนวูบวาบตามร่างกายค่ะ ซึ่งอาการนี้นะคะจะเป็นอาการที่พบได้บ่อยในช่วงก่อนที่จะหมดประจำเดือน บางคนนะคะอาจมีอาการผิวหนังแดงหน้าแดงและบางคนก็อาจจะมีอาการเหงื่อออกร้อนๆหนาวๆนอนไม่หลับหงุดหงิดแล้วก็เครียดได้ค่ะบางคนนะคะมีอาการเหงื่อออกมากมีเหงื่อออกตอนกลางคืน 3นะคะก็คือนอนไม่ค่อยหลับค่ะซึ่งอาการนอนไม่ค่อยหลับนะคะเป็นอีกหนึ่งอาการที่พบได้บ่อยค่ะทั้งในวัยทองผู้ชายและวัยทองผู้หญิงนะคะซึ่งก็มักเกิดจากความวิตกกังวลหรืออาจจะเป็นเพราะอาการที่ร้อนวูบวาบจึงทำให้รู้สึกว่านอนหลับได้ยากค่ะ 4นะคะมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรือปวดตามกระดูกและข้อค่ะซึ่งอาการนี้นะคะเกิดขึ้นเนื่องจากเมื่อร่างกายขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะจะทำให้กระดูกนะคะดูดซึมแคลเซียมได้น้อยลงส่งผลทำให้เกิดภาวะกระดูกพรุนกระดูกบาง 5นะคะสังเกตได้จากรูปร่างที่เปลี่ยนไปค่ะเพราะว่ามีกล้ามเนื้อที่ลดลงไขมันเนี่ยมาพอกมากขึ้นจึงทำให้ลักษณะของเอวเนี่ยหายไปเริ่มมีหน้าท้องมากขึ้นมีอาการอ้วนลงพุงผิวหนังเนี่ยเริ่มเหี่ยวมีรอยเหี่ยวย่น 6นะคะปัญหาช่องคลอดแห้งและความต้องการทางเพศลดลงค่ะเมื่อร่างกายขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะจึงทำให้สารหล่อลื่นหรือว่าน้ำหล่อลื่นในช่องคลอดเนี่ยมีน้อยลงจึงทำให้ช่องคลอดแห้งและเมื่อฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนลดลงเนี่ยก็ทำให้ความรู้สึกหรือความต้องการทางเพศลดลงด้วยอาจจะทำให้เกิดปัญหาในครอบครัวได้เนื่องจากบางทีเนี่ยความต้องการอาจจะไม่เท่ากันนะคะคุณผู้ชายอาจมีความต้องการอยู่แต่คุณผู้หญิงความต้องการลดลงแล้วก็รู้สึกว่ามีอาการเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์เพราะว่าช่องคลอดแห้งอันนี้ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาในครอบครัวได้ 7นะคะมีอาการหลงหลงลืมลืมเพราะฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ลดลงสารสื่อประสาทต่างๆก็ลดลงนะคะจึงส่งผลต่อสมาธิและความจำค่ะ 8นะคะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะก็คือกั้นปัสสาวะไม่ค่อยอยู่เมื่อร่างกายขาดฮอร์โมนนะคะจะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานเนี่ยหย่อนตัวจะพบมากนะคะเมื่ออายุมากขึ้นก็จะพบว่ามีอาการกั้นปัสสาวะไม่ค่อยอยู่ไอจามแล้วมีอาการปัสสาวะเล็ดและนี่นะคะก็คือ8ข้อนะคะที่เป็นสัญญาณของภาวะวัยทองค่ะซึ่งคลิปนี้นะคะอยากให้ทั้งคุณที่กำลังเข้าสู่วัยทองและทุกคนในครอบครัวได้ดูนะคะเพื่อช่วยกันหมั่นสังเกตและที่สำคัญก็คือจะได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับผู้หญิงที่กำลังเข้าสู่วัยทองหรือเป็นวัยทองแล้วว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างถ้าหากว่าตัวคุณเองเข้าใจตัวเองคุณก็จะรับมือได้ดีมากขึ้นปรับร่างกายดูแลสุขภาพได้ดีขึ้นและคนใกล้ตัวถ้าหากว่าเข้าใจนะคะว่าอาการต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนการเปลี่ยนแปลงของร่างกายนะคะก็จะได้ช่วยกันดูแลคุณผู้หญิงที่กำลังเข้าสู่วัยทองจะได้ไม่ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะและอาการวัยทองต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เป็นอยู่ตลอดเวลานะคะจะเป็นอยู่ประมาณ6เดือนถึง1ปีในช่วงที่กำลังปรับตัวเข้าสู่การหมดประจำเดือนอย่างถาวรค่ะหากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือนการคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย